สวัสดีจ้า วันนี้ลุงมนไปได้ปูมาจ้ะ ได้เยอะเลย ก็จะทำปูดองจ้ะวันนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำปูดองของสูตรเราเลยนะจ๊ะ เตรียมโหลนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาปู แกะเลย หมดแล้วจ้า สูตรของเรานะจ๊ะก็จะมีอันนี้เป็นสูตรดองน้ำปลาเนาะ <coughs> อันนี้เป็นปู ปูที่เรา เตรียมไว้แล้ว ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะ เสร็จแล้วก็มะนาวลูกหนึ่ง หั่นเป็นแว่นเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เทน้ำปลาเลยจ้า อันนี้มันยังไม่ท่วมดีนะจ๊ะเราต้องใส่น้ำปลาเพิ่มอีกขวดนึง ให้มันท่วม สูตรนี้ <coughs> จะหอมมากเลยจ้ะ แล้วก็เวลาเราตำส้ม เราสามารถตักน้ำน้ำที่มันดอง หรือน้ำปลาที่เราดองไว้เนี่ย มาใส่ส้มตำน่าจะหอมอร่อยมากเลยจ้ะ <coughs> ที่เราใส่น้ำปลาเพิ่มแล้ว มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ มันก็จะท่วม ท่วม ท่วมตัวปูทั้งหมดที่เรามี เมื่อกี้ลืมจ้ะ ลืมใส่กระเทียม เดี๋ยวบุบกระเทียมใส่ลงไปได้ มันจะหอมมากเลย <coughs> บุบกระเทียมลงใส่ลงไปแค่นี้ สูตรนี้ สูตรนี้ถ้าใครมีพริกพริกขี้หนูนะจ๊ะ พริกเม็ดน้อยๆ พริกขี้หนูพริกสด ใส่ลงไปดองด้วย แล้วสามารถกินพริกได้ด้วย อร่อยมากเลยจ้ะ <coughs> นี่ก็คนเลย เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ให้แน่นเลยจ้ะ สองวัน ถ้าอากาศร้อนมากก็สองวันกินได้เลย อากาศ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็ไว้ข้างนอก ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ ประมาณสามวันสามารถเอามาใส่ส้มตำได้อร่อยหอม แล้วก็ พอเวลามันปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาสงปู เอาแต่เนื้อปูตัวปูเนี่ย ไปใส่ช่องฟรีซเก็บไว้กินได้เป็นปีน้ำก็เอาไปใส่ ตู้เย็น ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นปีเลยจ้ะ เดี๋ยวจะมาทำอีกทีนึงหลังจากประมาณสามวันถึงเจ็ดวันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ดองปูเสร็จเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า